สวัสดีครับ วันนี้จะพามารู้จักกับ การทำงานของ winch นะครับ แปดสองเจ็ดสี่ ครับ แนะนำโดยคุณบอสนะครับ
ครับผมอ่า
ฮะ คุณบอส เก้าหนึ่ง
บอร์ดเก้าหนึ่งใช่
ครับฮะ
วันนี้เอาตัวอย่างมาให้ดูนะครับ
อ่านี่คือ winch
ตัวนี้เป็นตัวรหัสแปดสองเจ็ดสี่
ใหญ่สุดเลยของ อาร์ซีโฟร์
ใหญ่สุดเลยของ อาร์ ซี โฟร์ ทุกทีเนี่ย ทุกคนจะเห็น winch เป็นแบบนี้
ตัวท็อป อ่าฮะ
อ่า ก็จะมีตัวสั้นตัวยาวตัวเล็กตัวใหญ่อะไรอย่างเงี้ย
อ่าโอ้นี่มีครบเลยครับ
winch ปกปกติใช่ ผมมีทุก gen เลย ยกยกตัวอย่างมาให้ดู
ฮะ ฮะ
เออแต่ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวท็อปสุดของ อาร์ ซี โฟร์ ชื่อรุ่นว่า
ครับ แปดสองเจ็ดสี่
อ่าแปดสองเจ็ดสี่ นะครับก็คือการทำงานปกติเนี่ยเราวาง winch เอาไว้บนนี้
ครับ เอาออกเลย
อ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูข้างในกัน
ฮะ
ก็คือที่เราชี้ชี้กันดูเมื่อกี้เนาะ
ครับ
ก็จะเป็น winch ตัวนี้ต่อเข้ามา
ออกมาเลย
กล่อง control นะครับ
อ่าฮะ
เอ่อตัวกล่อง control เนี้ยจะมีสองแบบ มีตัว control ที่เป็นมีรีโมทกด
ครับ
อ่า กับตัว control ที่ต่อเข้าตัวตัวรีโมทได้เลยนะแต่ว่าตัวเนี้ยผมเลือกต่อเข้าตัวรีโมทได้เลย
ตัวรีโมทเลยอ่า ครับ
นะครับ อารมณ์ก็จะแตกต่างกันต่อเข้ามานี่
ครับ
อันนี้แล้วก็อีกสายหนึ่งออกมาเข้านะครับ เป็น channel ไหนก็
เข้า receive เลย
channel นั้น ใช่ครับใช่ครับ
โอเคฮะ
ใช่ครับ เข้า channel ไหนก็ channel นั้น
ครับ
แค่นั้นเอง ทีนี้เราจะมาดูการทำงานกัน
ครับ
โอเค ก็คือตัวนี้เนี่ย ผมต่อไว้ channel สี่ถูกไหมฮะ
ครับ
ต่อไว้
น่าสิอ่า
channel สี่ใช่ การทำงานปกติก็คืออย่างนี้ กดลง อันนี้กดเข้า พอกดออกปุ๊บมันก็จะออกมา
อ่าฮะ
ปกติจากตัว control ตัวนี้นะฮะกดหยุด
อ่าฮะ อ่านี่คือคือการทำงานของ
กดออกใช่
winch ทั่วไปก็จะต้อง
กดเข้าใช่
กดจากตัวรีโมท
กดจากตัวรีโมทเลยต่อไว้
เอ่อแต่
ต่อไว้ channel ไหนก็กด channel นั้น
อ่าแต่ว่าอันนี้เป็นพิเศษตรงที่
อ่าตัวนี้พอมาอย่างนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยหนึ่งเนี่ย ผมรู้สึกว่าตัวเนี้ย ดึงเข้าดึงออกไวกว่าตัวปกปกตินะ
อ่า
สองที่ทีเด็ดไปกว่านั้นเนี่ย เราสามารถที่จะกดปุ่มข้างๆนี้ได้
ก็คือ ฮะ
อ่า กดปุ่มข้างๆนี้ พอกดปุ๊บเนี่ย เราสามารถกดปุ๊บดึงออกมาได้เลย
ปึ๊บแล้วก็ลากได้เลย
ลาก winch ออกมาได้เลยดึงออกมาลาก
โอเค อ่าฮะอ่านี่ก็จะประหยัดเวลาในการดึง
ลากได้เลยใช่ก็จะประหยัดเวลาในการดึง
อ่า
สมมติจะเก็บเข้าก็เก็บเข้าไปเลย
เปิดเข้าปุ๊บก็อ่า
ใช่ ผมรู้สึกว่าความความเร็วเนี่ย
ค่อยๆปุ๊บ
ความเร็วของของสาย winch เนี่ยค่อนข้างจะเร็วกว่า winch ปกติ
อ่า อันนี้เก็บแล้ว
ทั่วไปเนี่ย ดูดูจากตัวหมุนข้างๆได้
อืม
สมจริงครับ สมจริงเพราะว่าตรงข้างมันหมุนหมุนด้วย
ฮะ
เวลาถึงปุ๊บเราก็เราก็กดกดหยุด เดี๋ยวเราจะดึงดึงให้ดูอีกทีนะ กดปุ่มข้างสมมุติว่า
อ่า กดปุ่มนี้
winch ปกติทั่วไปเนี่ย เวลาเราเราจะใช้เราต้องคลาย ถูกไหมฮะเราก็คือต้องคลายอย่างนี้
ครับ
คลาย
เออต้องไปกดที่รีโมท
คลายอ่าต้องกดที่รีโมทเพื่อคลาย winch แต่ตัวเนี้ยไม่ต้อง
อ่า
ตัวนี้กดข้างๆได้เลยเพื่อความไว
กดเลย จึ๊ก
กดปุ๊บดึงเลย
ดึงเลยอ๋ออย่างเร็วเลยใช่ครับ
ดึงเลย ดึงเลย ดึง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 ออกมาได้เลย
ฮะ ครับ
ใช่ความไวมันอยู่ที่ตรงนี้
แต่ว่าอันนี้ไม่ไม่ใช่เชือกของมัน
ไม่ใช่เชือกของมันครับ
อ่านี่เปลี่ยนเชือกแล้ว
ใช่ เชือกของมันปกติจะเป็นแบบนี้
อ่าเป็นนี้
จะเป็นแบบนี้ จะเป็นแบบนี้
โอเค
ใช่ จะเป็นสายธรรมดา อันนี้เป็นสาย พี อี ก็แล้ว แล้ว แล้วแต่สูตร
ครับ
ว่าใคร ว่าใครจะใช้สูตรไหนนะครับ เนี่ย
อ่าฮะ
ผมว่ามันไวนะ ผมว่ามัน
ครับ
ค่อนข้างไวเลยตัวนี้
ฮะ
สังเกตจากตัวหมุนข้างๆได้
ครับวันนี้ท็อปสุดแพงสุด
ท็อปสุดแพงสุดแรงดึงเยอะด้วยใช่
สวยสุด อ่า
แรงดึงเยอะด้วย สั่งได้สั่งได้เนี่ยครับ มันก็จะมาเร็วอย่างนี้เลย
ครับ
อ่า
อ่า
ประมาณนี้คร่าวๆคร่าวๆก็จะประมาณนี้ลองดูลองใช้ดูครับ
ครับอ่าโอเคขอบคุณมากครับคุณบอสครับ
ลองใช้ดูดีครับ
ครับสวัสดีครับ